อันนี้แบรนด์เขาส่งอาหารแมวมาให้ลองนะครับ คูก้ามาเป็นผู้ชม <laughs> นี่ให้ดูตอนแพ็คมาด้วย อ่ะอ่ะแกะเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกะทิ นี่นี่กะทิอยู่นี่ นี่ อุ้ย นี่ อ่ะ แกะเลย แกะเลย ลองดูดิว่าเขาชอบไหม เป็นอาหารเปียกนะครับ อาหารเปียก มา มากินใกล้ๆ เออ เออ ชอบด้วย มาพี่ม่อน มาถ่ายใกล้ๆนี่ คูก้าไม่ใช่ของเรา <laughs> อ่า โอเค ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา คูก้า ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่อาหารเรา อาหารกะทิเขา เดี๋ยวของเราก็มี เนี่ยข้าวเม่ามาแล้ว เอาข้าวเม่ามากินด้วย ข้าวเม่าเข้ามากินในกะละมังนี่กับคูก้าไม่ใช่ของเรา <laughs> คูก้าไม่ใช่ของเรานะ <laughs> แม่โอเค ชอบกินมากเลยนะ อืม ใช้ได้ นี่ คูก้าใจเย็นไม่ใช่ของเรา <laughs> เดี๋ยวของเราต่างหาก หอมไหม อืม <laughs> โอ้ยอยากกินมากเลยเหรอ <laughs> โอเค ถ้าใครสนใจก็ในตะกร้าล่างซ้ายมือนะครับ สั่งซื้อได้เลยครับผม